ลักษณะผู้ชายที่ไม่ควรนำมาเป็นคู่ครองโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ ลักษณะแรกเลย เขาเป็นลูกชายคนสุดท้อง หรือเขาเป็นลูกชายคนเดียวของในบ้าน เขาจะถูกเลี้ยงดูเอาแก่ใจตามใจคนนี้เขาจะแสดงความเรียกร้องสิ่งต่างๆ เพื่อที่จะเอามาเติมเต็มความต้องการของเขา เรียกร้องสร้างความสนใจให้กับตัวเองตลอดเวลา เมื่อคุณได้เขามาเป็นคู่ครองแล้ว คนคนนี้เขาจะสร้างปัญหาและสร้างภาระให้คุณตลอดเวลา เขาจะเปรียบเสมือนลูกชายคนโตของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องอุ้มท้องเอง แล้วลักษณะที่สอง เมื่อเขาไปไหนกับคุณก็ตาม เมื่อเขาได้นั่งลงหรือทำอย่างไรก็ตาม เมื่อมีโอกาสเขาจะเอามือขึ้นมาเท้าคางตลอดไม่ว่าข้างหนึ่งหรือสองข้างก็ตาม แสดงว่าคนคนนี้เขาก็ไม่สามารถพร้อมที่จะดูแลใครได้ แม้ขนาดศีรษะของตัวเองยังจะต้องหาอะไรมาพยุงอยู่ตลอดเวลา และอันดับที่สามคนที่มีผมย้อนศรหรือย้อนขึ้นมาข้างบน หมายความว่าคนคนนี้เวลาว่างเอาแต่นอน เขาเองจะเป็นคนขี้เกียจไม่ได้สนใจใคร สนใจแต่ตัวของเขาเองเท่านั้นเอง เขาจะเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบ เพราะฉะนั้นผู้ชายสามลักษณะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้การมาเป็นคู่ครอง ควรที่จะหลีกเลี่ยง เพื่อความสุขของคุณนั่นเอง จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ